กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 5 พฤษภาคมปี 2023 วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown นะครับก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับแชมป์โลกที่จะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ขึ้นมานะครับแล้วก็จะไปหาผู้ชนะเลิศกันใน Night of Champion นะครับการเจอกันของชินสุเกะนากามูระแล้วก็คาเรนคอสรวมทั้งวันนี้ครับจะมีการเจอกันอีกครั้งของพ่อลูกเรมิสริโอแต่ว่าขออนุญาตแจ้งทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่าขอความร่วมมือนะครับอย่า spoil ผลของ Backlash นะครับเผื่อว่าใครเขาจะยังไม่ได้ดูอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอขายของกันสักหน่อย ในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับจะมีมวยปล้ำไทยทุกคนซึ่งแขกรับเชิญในอีเวนต์นี้นะครับเป็นอดีตนักมวยปล้ำชื่อดังจาก WWE ทาจิรินั่นเองนะครับใครที่สนใจที่จะมาดูอีเวนต์มวยปล้ำไทยและพบเจอกับทาจิริตัวเป็นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปจองบัตรได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับบัตร ringside เนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่บัตรโซนธรรมดานะครับ400 บาท ซึ่งสามารถทักเข้าไปในเพจ SETUP Thailand Pro Wrestling หรือต่อไปทาง LINE ปูมี่มาเนียได้เลยนะครับ และสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ TOPROPE นะครับถ้าติดต่อไปที่ LINE ปูมี่มาเนียแล้วเนี่ยแล้วส่งข้อความว่าพายหิวน่ารักที่สุดจะได้ลด 10% จากราคาบัตรทันทีนะครับ เปิดรายการวันนี้นะครับ SmackDown เปิดรายการมาด้วย LWO หลังจากที่พูดไปสักพักนะครับ Judgment Day ก็เปิดตัวออกมา โดมินิกบอกว่านายมันก็ยังเป็นพ่อที่ห่วยแตกไม่เคยเปลี่ยนนั่นแหละเล่ เรมิเซโอบอกว่าไอ้ลูกชายหุบปากได้แล้วถ้ายังพูดมากอยู่แบบนี้นายจะโดนฉันกระทืบอีกรอบหนึ่ง เลียริบลี่บอกว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่า นายกับฉันมาเจอกัน โดมินิกบอกว่าเอางี้แล้วกัน ฉันกับหมามีเนี่ยจะเจอกับนายแล้วก็เซรีน่า โดมินิกตบหน้าเรมิเซโอนะครับก่อนที่จะวิ่งหนีไป แต่พามาที่คู่แรกนะครับ DOC เจอกับ Viking Raider ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ละช็อตเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างจริงจังดีทำให้การปล้ำเนี่ยมีความสนุกที่น่าสนใจอยู่นะครับตัวแมตช์อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็มีอะไรให้ดูอยู่ตลอดถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าการเข้ามาป่วนของนักมวยปล้ำข้างเวทีเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบางช่วงเนี่ยมันทำให้รู้สึกงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนจบ DOC ใส่ Magic Killer กดนับ3เอาชนะไป จากนั้นนะครับมีการประกาศว่าใน Raw และ SmackDown เนี่ยจะมีทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกของตัวเองนะครับและผู้ชนะของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะไปเจอกันใน Night of Champion เพื่อหาแชมป์โลกคนใหม่ ตัดภาพมาที่เบียนก้าแบแลเปิดตัวออกมานะครับเบียนก้าแบแลบอกว่า ถึงแม้ที่นี่จะเป็น SmackDown แต่ฉันก็รักมันมากเหมือนกัน เพราะว่าฉันสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองโดยการเป็นแชมป์โลกใน SmackDown ฉันจะต้องเจอกับ EO ในการป้องกันแชมป์ Raw Women Champion แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะต้องแสดงให้เห็นว่าฉันคือแชมเปี้ยน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และหลังจากที่ฉันป้องกันแชมป์คืนพรุ่งนี้ ฉันจะเป็นแชมป์โลกหญิงที่ครองแชมป์นานถึง 400 วัน Damage Control เปิดตัวออกมานะครับ Damage Control บอกว่าหวัดดีไอ้พวกงั่งเบียนก้า เธอออกมาโม้ถึงเวลาที่พิเศษของเธอ ทั้งๆที่เธอไม่บอกไอ้พวกโง่นี่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ฉันเป็นคนสร้างโชว์นี้ ฉันเป็นคนสร้าง moment ต่างๆ ขึ้นมาต่างหาก ฉันค่อนข้างที่จะตกใจนะที่เธอออกมาพูดแบบนี้ แต่ว่าเธอเองก็คงเป็นแชมป์ได้อีกไม่นานหรอก เพราะว่า EO เนี่ยจะเป็นคนหยุดสถิติของเธอ และ EO จะสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเอง เมื่อเวลานั้นมาถึง เธอจะต้องไสหัวไปจากโชว์ และจะไม่มีใครกล้าหือกับ Damage Control อีก Damage Control กระทืบเบียนก้าแบแลนะครับ ก่อนที่ลาคิวโรดิเกสแล้วก็ลิฟมอร์แกนเนี่ยจะออกมาช่วย ตัดภาพมาที่คาเรนคอสนะครับคาเรนคอสบอกว่าเมื่อทุกคนได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ พวกเขาเนี่ยจะคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของของเขา และถ้านายเอาอะไรสักอย่างไปจากพวกมัน ก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างรวดเร็ว วันนี้ฉันจะเอาเกียรติยศของนายออกมานากามุระ แล้วดูซิว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหน ตัดภาพมาที่Bloodline นะครับอูโซ่เนี่ยกำลังปลุกใจกันอยู่ แต่โซโลยืนเงียบครับ เจอูโซบอกว่า นี่นายยังอยู่กับพวกเราหรือเปล่า โซโลบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะทำในส่วนของฉัน และนายควรจะทำให้ดีที่สุด ตัดภาพมาคู่สองนะครับ Street Profit เจอกับ Imperium ตัวแมตช์โอเคครับ แต่ด้วยความที่แมตช์มันสั้นพอสมควรเนี่ย ทั้ง 2 ทีมก็เลยเข้ามาใส่ท่ากันรัวๆ อัดกันยับๆนะครับ ตั้งแต่ต้นแมตช์กันเลยทีเดียว ช่วงกลางเนี่ยอาจจะมีช้าลงบ้างนะครับ แต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นานก็เข้าสู่ช่วง spot จบอย่างรวดเร็ว ตอนจบเนี่ย Street Profit ใส่ท่าไม้ตายคนละทีเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โคดี้โรดเปิดตัวออกมานะครับ โคดี้โรดบอกว่า เอาล่ะ เราจะพูดเรื่องอะไรกันดี เอาจริงๆเนี่ยฉันมีชื่อเล่นมากมายให้กับคู่ต่อสู้ของฉันอย่างบล็อกเลสเนอร์ แต่เอาจริงๆ ฉันก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนผู้ถือกุญแจมากกว่า ในตอนนี้ถ้านายอยากจะขึ้นสู่ระดับสูง นายจะต้องก้าวเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ โดยมีบล็อกเลสเนอร์ยืนเฝ้าประตูอยู่ จริงอยู่ แค่นายเข้ามาใน WWE เนี่ย นายก็จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง โดยที่ไม่ต้องต่อสู้กับบล็อกเลสเนอร์ก็ได้ แต่บล็อกเลือกที่จะเจอกับฉัน และเขาต้องอธิบาย หลังจากที่ฉันกระทืบเขาในวันพรุ่งนี้ อย่างที่ฉันบอกฉันกลัวบล็อกเลสเนอร์และฉันคิดว่าทุกคนก็ควรจะกลัว ตอนนี้ฉันก็ยังคงกลัวเขาอยู่ แต่พรุ่งนี้ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะกลัว เพราะฉันต้องเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปมอบความเจ็บปวดให้กับเขา เพราะฉันจะต้องเข้าไปและออกมาอย่างสง่างามเพื่อจบเรื่องราวของฉัน เพื่อก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ ทางเดียวที่ฉันจะทำได้ก็คือเอาชนะบล็อกเลสเนอร์ ตัดภาพมาที่แมตต์ริดเดิลเซมิเซนแล้วก็เควินโอเว่นนะครับริดเดิลบอกว่า เพื่อน พวกเราเตรียมตัวอย่างดีแล้วสำหรับคืนพรุ่งนี้ เราจะเอาชนะ The Uso ด้วยกัน และเมื่อโรมันเรนกลับมานั่นหมายความว่า Bloodline ก็จะกลับมา แน่นอนว่าพวกเราจะจัดการมัน เฮ้ยเพื่อน พวกนายจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เซมิเซนบอกว่าก็มึงพูดไปหมดแล้ว จะเหลืออะไรให้กูพูด ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ ชินสุเกะนากามูระเจอกับคาเรนคอส ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เหมือนกัน คือด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะปล้ำกันด้วยแบบกิมมิคมากๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะขัดกับสไตล์การปล้ำของทั้งสองคน มันก็เลยดูแปลกๆทุกคน นากามูระที่เป็น King of Strong Style เนี่ยก็ปล้ำซับเบาเลยนะครับ ส่วนคาเรนครอสที่ character เป็นผู้ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การทุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจืดจาง การโจมตีในแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้หนักหน่วงนะครับ แต่ด้วยความที่ character เนี่ยมันพยายามบิ้วกันอย่างสุดตัว มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์พอไปได้ครับ แม้ว่าตลอดทั้งแมตช์เนี่ยมันจะมีแต่อะไรไม่รู้เกิดขึ้นก็ตาม ตอนจบนะครับชินสุเกะนากามูระใส่คินชาซากดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาที่คามรอนกรามนะครับที่เข้ามาใน SmackDown แต่บารอนคอบินครับเข้ามาขัดจังหวะ คอบินบอกว่า ฉันว่าฉันจำนายได้นะ นายคือคนสุดท้ายที่ถูกเลือกเนี่ยว่ะ ดีใจด้วยนะที่ได้กลายเป็นอันดับสุดท้าย คามรอนกรามบอกว่า ฉันถูกเลือกเป็นคนสุดท้ายก็จริง แต่นายเนี่ยไม่ถูกเลือกเลยนะ เอางี้ดีกว่า ถ้านายคิดว่านายเจ๋งจริงเนี่ย เรามาเจอกันหน่อย ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ เรมิซิโอ เซรีนา เวกาเจอกับ Judgment Day ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างแย่ทุกคน คือมันเป็นแมตช์ที่ทำขึ้นมาเพื่อบิวเซรีนาอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับ ถึงแม้เรียริปลีย์เนี่ยจะทุ่มสุดตัว เรมิซิโอจะหาท่าสวยๆ มาส่งจังหวะให้งามๆ ตัวแมตช์เองก็ยังออกมาไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควรครับทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีช่วงว่างๆ แล้วก็น่าเบื่อน่าเบื่ออยู่เป็นพักๆ เซรีน่าที่โดนอัดและพยายามต่อสู้ด้วยท่าทีครึ่งๆกลางๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ออกมาไม่น่าสนใจนะครับ ยังดีที่ตัวแมตช์เนี่ยมีเรมิซิโอเข้ามาเพื่อเรียกเสียงเชียร์จากคนดูบ้าง มันก็ยังทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่แย่จนเกินไป ตอนจบนะครับเรมิซิโอรวบกดโดมินิกเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ Judgment Day ขึ้นมากระทืบเรมิซิโอก่อนที่ LWO แล้วก็ Bad Bunny เนี่ยจะออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกมีการประกาศว่าใน Raw และ SmackDown นะครับจะมีทัวร์นาเมนต์ของตัวเอง และผู้ชนะของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไปเจอกันใน Night of Champion เพื่อหาแชมป์โลกคนใหม่ เหตุการณ์ที่2นะครับคาร์มรอนกรามเนี่ยเปิดตัวใน SmackDown และจะเจอกับบารอนคอร์บินในสัปดาห์หน้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรก DOC เจอกับ Viking Raider DOC สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 Street Profit Imperium Street Profit เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ชินสุเกะนากามูระเจอกับคารินคอสชินสุเกะนากามูระสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่4 เรมิซิโอเซเลนาเวกาเจอกับ Judgment Day เรมิซิโอกับเซเลนาเวกาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์วันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะจบเร็วพอสมควรนะไอแมตช์ที่ได้เวลาค่อนข้างเยอะอย่างคาเรนคอสกับนากามูระเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่ทุกคน ส่วนในด้านของคู่เอกเองก็มีความดันเซรีน่าเยอะเกินไปอ่ะนะครับคือเราเข้าใจเหตุผลแหละ แต่ว่าด้วยการที่นางทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงพอสมควร แทนที่เราจะรู้สึกว่านางเนี่ยเอ้ยมีความเก่งขึ้นเฮ้ยมีอะไรให้ลุ้นมากขึ้นกลับกลายเป็นว่ายิ่งเห็นข้อผิดพลาดยิ่งเห็นความห่างชั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากการประกาศทัวร์นาเมนต์ใหม่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า draft เนี่ยกำลังจะมีผลหลังจาก Backlash แล้วก็ Backlash เองกำลังจะมาถึงนะครับดังนั้นเขาก็เลยไม่อยากสร้างเนื้อเรื่องอะไรไว้มากนัก ก็เลยเอานักมวยปล้ำที่กำลังจะย้ายมาเนี่ยออกมาโชว์ตัวออกมาโชว์ฟอร์มให้แฟนๆดูเป็นหลักก่อนเท่านั้น เราเลยไม่เห็นการขยับเนื้อเรื่องอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ